อืม
กิน
สงสัยอะไรนี่
กิน
กินกินไข่เหรอ
กินมึงอะไร
กินของมึงอะไรไอ้นิน จะสงสัยทำไม ฮะ เอาเอาเข้าไปดูดูมันทำ อะไร
หอมไหมของตัวเอง อ่ะอ่ะ สงสัยเกินขากางเกงอีแม่มันมีอะไร
อืม สงสัยสงสัยขากางเกงอีแม่มัน แม่ถอดกางเกงทำงานไว้ ดู
มีอะไร มันมีอะไรพ่อมันมีอะไรอยู่ในนี้มัน
อืม
อีแม่ไปนั่งทับอะไรมา
แม่งไปนั่งทับอะไรมา เออสงสัยเหลือเกินสงสัย ดูดูมันทำ ยังยังยังสงสัยอยู่ อ่ะ <laughs> ดูทำหน้าทำตา โอ้ยนินเอ้ย
ฉี่ ฉี่มันแหละมันฉี่ใส่ขากางเกง
ตัวเองเนี่ยมาฉี่ใส่ไว้แล้วมาทำหน้าทำตาเข้า โอ้โห ของตัวเองแท้
ใช่เหรอพ่อของหนูมันเหม็นขนาดนี้เลยอ่ะ
ๆเออของมึงนั่นแหละไอ้นิน เอ้ย
หนูว่ามันไม่ใช่นะ
ทำไม ไม่ใช่เออ
หนูว่ามันไม่ใช่นะพ่อ
อ่าอ่ายัง ยังยังพิสูจน์อยู่
มัน ของหนูมันจะเหม็นขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยทำไมใช่ของมือของใครอ่ะ เออ
มันใช่เหรอพ่อ
ของมึงแหละนิน
แม่ไปไหนมา
ดูดูของตัวก็ทำหน้าทำตา ยังยังไม่เลิก
นั่นกระแดกกับแมลง
ยัง ยังไม่ยอมอีก พอละนินพอละ เกินไปแล้วมึงอ่ะ
มันยังพิสูจน์ไม่ได้นะพ่อมันกลิ่น มันกลิ่นของใครอะพ่อ
กินของมึงไงแหละ จะพิสูจน์ทำไม เออ
กลิ่นใคร พิสูจน์หน่อย โอ้ เอาพิสูจน์หน่อยพ่อ
อ่ะ
เอาพิสูจน์อีกโอ้
โอ้ยสงสัยเหลือเกิน
ทำไมมัน
ยังกินแปลกๆเออ
มันเหม็นนะพ่อ มันเหม็นขนาดนี้เลย
นูนทำหน้าทำตาเขาโอ้เดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะเออเออเออโอ้ยไอ้นี่ก็อ่ะ อ่ะอ่ะ เนี่ยพิสูจน์โทรศัพท์ทำไม อ่ะนอน
นอนเฝ้ามันเลย
นอนทับเลยเออ เอา เอาที่สบายใจแล้วกันนี้เลย
ไอ้แม่ไปไหนมาเนี่ยกลิ่นมันแปลกๆนะ พ่อ